นะเนาะ ครับ
สวยมาก
สวยมาก
โอ้วิวสวย
ข้างหลังเขาก็ร้องแต่เราธรรมดาเนาะ
เราไม่กรี๊ดเพราะว่าเราไม่รู้จะกรี๊ดทำไม
โอ้เรามาคิด ใช่
แต่ว่าสวยดีนะ
สวยดีสวยดี
ถ่ายวิวเลย
โอ้
โอ้
เดี๋ยวผมจะถ่ายวิวเนาะ
มันเสียวท่านผู้ชมแต่ไม่กลัวเท่าไหร่แต่มันเสียว โอ้ลมเย็นมาก
ใช่ใช่
โอ้สวยสวยสวย
อันนี้คือมันหมุนนะครับพี่ๆ อาจจะเห็นวิวหมุนๆนะครับแต่ลมมันแรงเนาะเราติดไมค์ไม่ได้
ลมแรง เขาไม่อนุญาตให้ติดไมค์นะเขาไม่อนุญาต
ใช่ใช่
<laughs> นี่ขนาดหมุนไม่เร็วเนาะ
ใช่ใช่ใช่หมุนไม่เร็ว
บรรยากาศดี ช้าแล้ว
ไม่ โอ้ลูกพี่
สวยสวยสวย
เรายกโป้เฉย
วิวสวยวิวสวย
สุดยอดนะครับพี่ๆ เรามาขึ้นกันได้นะครับ <laughs> เห็นหมดเนาะกรุงเทพเห็นหมด
ไม่น่ากลัวครับไม่น่ากลัว โอ้แต่ว่าเสียวสักหน่อยมันสูงมาก ด้านหลังก็กรี๊ดกันใหญ่เลย
กรีดกันใหญ่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆ FC baokileng channel แล้วก็สวัสดี FC ตามภาษาบาวตูคุณดินแฟมิลี่เนาะ
ครับ
ตอนนี้baokilengอยู่ที่ เอเชียทิก เดอะริเวอร์ฟรอนต์นะครับกะ อยู่ตรงหน้าเครื่องเล่น ใหญ่
Skyflyer Swing
โอ้ Skyflyer Swing เนาะก็เป็น ครั้งแรกเนาะตื่นเต้นมากๆเนาะจะได้ขึ้นไปตรงนี้ก็baokilengนะครับกับตามภาษา บาวตู้จะขึ้นไปทำการ2คน กะมี
ขาสั้นแล้วเนี่ย
ขาสั่นเลยโอ้ยังมาทันขึ้นซ้ำกะมาถ่ายคลิปวันก่อนนะครับพี่ๆแนะนำนะครับอยากเห็นมุมวิวข้างบน ว่าสวยงามขนาดไหนbaokilengช่วย ไปถ่ายให้พี่ดูหน่อยเพิ่นว่านะครับกะ ขอบคุณนะครับพี่เนทนะครับจากคนไทยในต่างประเทศนะครับที่เพิ่นนะครับสนับสนุนค่าขึ้นเครื่องครั้งนี้หรือว่าซื้อตั๋วให้เนาะ กะ
baokilengแพงไหมครับ
ก็อ๋อค่าตัวเนาะค่าตัว
ค่าตัว เท่าไหร่
320 บาท
ค่าตั๋ว
ค่าตัว320 บาท
ต่อหนึ่งท่านใช่ไหมครับ
ใช่ต่อหนึ่งท่าน แล้วก็ ก่อนจะมาขึ้นเนาะแนะนำให้ จองตั๋วผ่านออนไลน์ก่อนเนาะ
มันจะได้สะดวกใช่ไหม
เพื่อจะไม่เสียเวลาเพราะว่าตั๋วเต็มทุกวันวันนี้ก็เต็มแล้วนี่ อันนี้เพิ่นก็เอกสารที่เซ็นรองรับ
ต้องเขียนอะไรบ้างครับก่อนที่จะเข้า
ต้องขึ้นไป อันนี้ก็เป็นชื่อแล้วก็ บ้านเลขที่ แล้วก็เบอร์โทร เนาะ
หมายเลขบัตร
ชื่อ แล้วก็บัตร
หมายเลขบัตรประจำตัวบัตรพาสปอร์ตบัตรประจำตัวประชาชน
หมายเลข บัตรประจำตัวประชาชนของบ่าวกิแหล่งเป็นพาสปอร์ตก็ใส่หมายเลขพาสปอร์ตเนาะ
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหม
<laughs> ตื่นเต้นมากเลยพี่ๆ FC ก็รอลุ้นนำกันเนาะว่าจะตื่นเต้นขนาดไหนข้างบนนี่
โอ้ยคุณอินแฟมิลี่ไม่กล้าขึ้นหรอก
ไป ไม่กล้าขึ้นแล้ว
ใช่โอเคปะ
ไปเบิ่งข้างบนนำกัน อันนี้ของเจ้าเลยเนาะ
อุ้ยฝนริน
<laughs> เฮ้ย สมหาวา
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มา เจอ เอเชียที
กะขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆ FC คนไทยที่ผมไม่คิดไม่ฝันว่าทำคลิปที่เมืองไทยนะครับจะมี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่จะจ่ายค่าตั๋วเครื่องเล่นนี้ให้เนาะ วันนี้บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศดีมากนะครับ โอ้เหมือนจะมีฝนตกปรอยๆด้วยนะครับ ตรงทางเขาอย่างอลังการเลยนะครับเครื่องเล่นสูงที่สุด ติดอันดับท็อปของโลกเลยนะครับเครื่องเล่นนี้นะครับน่าจะ1 ใน 3ของโลกเลยนะครับสูง300โอ้สูง130กว่าเมตรนะครับเทียบกับตึก36ชั้นเนาะ บรรยากาศ คนเต็มที่นี่เลย ว้าว ฮะโอ้ คนเยอะ กล้าขึ้นอยู่ปะ
ฮะขาสั่น
กล้าขึ้นอยู่ปะ
ขา
ขาสั่นเลย <laughs> อันนี้นะครับเครื่องเล่นเป็นแบบนี้นะที่นั่งสองที่นะครับพี่ๆสำหรับใครที่อยากมาเล่นเนาะ เป็น2ที่นะครับ2ที่แล้วก็อันนี้เปิดไฟนะครับประเทศไทยคนไทยแทบจะ บินไปหาดวงจันทร์ได้เนาะ บินได้แล้วนะครับขึ้นไปนี่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับแบบ เหมือนสไปเดอร์แมนเลย ไปได้หัวหน้า
ฮะ
เป็นยังไงตื่นเต้นแห้งตอนนี้
เห็นแต่ใบยินยอมกับขาสั่นแล้ว
<laughs> ในย่องกับขาสั่นแล้ว
สอบถาม
โอเค
ณปัจจุบันนี้ขาสั่นไหมก่อนที่จะขึ้น
ก็ แบบตื่นเต้นแบบ <laughs> พูดไม่ถูกเนาะแต่ก็ไม่ดูหลายๆคลิปดูหลายๆ รอบแล้วที่เครื่องขึ้นก็ไม่น่าจะกลัวเท่าไหร่ไม่น่ากลัวเนาะ
ไม่น่ากลัวใช่ไหม นี่ครับ
2 ทุ่มกว่าๆเพิ่นจะเล่นเบาๆเพิ่นเล่นไม่แรงเนาะอันนี้คือดูเพื่อนเล่นก่อนเนาะ
ขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวก็จะถึงรอบเรา ว้าว สวยมากนะ สวยมากพี่อิน โอ้ เห็นไหมพี่อิน เขาจะหมุนแบบไม่เร็วใช่หมุนช้าๆรอบดึกแล้ว
หมุนช้าๆ
เพื่อ
เพื่อป้องกันเสียงกรี๊ดเสียงหวาดร้องรบกวน
เสียง ใช่
บ้านใกล้เรือนเคียงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็เลยหมุนช้าๆไม่แรง มันไม่น่ากลัวเนาะ
สวัสดีครับ มีตั๋วกันหรือยัง
เห็นไหม ลงมาแล้วนะแป๊บเดียว
รอบหนึ่งประมาณกี่นาทีไม่รู้
4 นาทีพี่อิน
ประมาณ4 นาที
ใช่
รอบหนึ่งก็อยู่ประมาณ4 นาที
ครับสภาพอากาศไม่ค่อยดีครับขอบคุณมากครับ
แต่ว่าณตอนนี้นะก็ ฝนลงเม็ด
มีใบยินยอม
ปรอยๆนะครับ
พอลงเมนนิดหนึ่งเนาะ
ที่ตรงนู้นได้เลยครับ
ก็ถือว่าไม่น่าจะตกนะครับ แค่มีความรู้สึกว่าฝนกำลังจะลง
มันไม่ตกหรอกมันเป็นไปแล้ว
ไปแล้ว นี่ครับดูด้านบนนะครับก็จะมี เนี่ยเก็บกล้องก่อนนะครับ
ไป หัวหน้าวันนี้ต่อแถวยาวเลยเนาะ
แม่นๆ
ป้าแต่จองไว้ สองทุ่มครึ่ง เนาะ ไว้ สองทุ่มครึ่ง อันนี้ สองทุ่มครึ่ง กว่าๆแล้วแต่เราต้องได้ต่อแถว
บ่รู้ว่าเขาจอง จักทุ่มจักยามแล้วเขามาลัดคิวก่อนหมดแล้ว
หัวหน้ามันรีบจะขึ้นแล้ว
ฟ้าวขาสั่นฟ้าวมันแล้วนะ
<laughs> ขาสั่นให้มันแล้ว แบบบรรยากาศเนาะก็ ทุกคนก็ลองมาขึ้นเล่นเมืองได้เนาะแต่มันก็แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนาะ
sorry แบบ บ่น่ากลัวดอกเนาะเมื่อกี้ขึ้นไปก็บ่เสียงร้องเพราะว่า
เขาหมุนช้า
รอบดึกเพิ่นจะหมุนช้า
เขากลัว คน รอบข้างๆที่มีคอนโดมี
รอบข้างบ้าน
เมื่อเครื่องเริ่มหยุด
ข้างบ้าน
อ๋อ
กรุณานั่งอยู่กับที่ครับ
เขารำคาญ
อย่าปลดเข็มขัดนิรภัยด้วยตนเอง
สงสัยอัน
และอย่าลุกออกจาก
เปิดรายวันเมื่อ
บาง
ที่นั่ง
ก่อน
คนก็มีคนแก่บางบ้านก็มีคนแก่นำนะ
โปรดรอเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลืออย่างปลอดภัย ก่อนออกจากพื้นที่
เฮีย
อย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินของท่านครับ
รอยไดโนเสาร์ รอยไดโนเสาร์
สวัสดีครับ นักผจญภัยทุกท่านยินดีต้อนรับสู่
ตัวนี้
Skyflyers ก่อนเล่นเครื่องเล่นกรุณาฝากของที่อาจหล่นร่วง เช่นโทรศัพท์ กระเป๋าแว่นตาหรือหมวกไว้ในล็อกเกอร์อย่างปลอดภัยครับ
เพ่ๆเอาตัวนี้
Welcome Sky Adventurers. You are now boarding Skyflyers. Before takeoff, please store all loose items, such as phones, bags, glasses, and hats, in the locker for your safety.
หาหยัง
ไอ้ดู
โซ่โซ่มันคือน้อยแท้
โถมันคือน้อย <laughs> บ้าสี่ห้าเจ็ด
เบิ่งติล่ะ ส่ำนิ้วก้อยข้อยนี่ โอ้ยส่ำนิ้วก้อยข้อยนี่โซ่คือน้อยแท้วะ
<laughs> คนใหญ่กว่าเจ้าก็ขึ้นไว้แล้ว
แม่นบ่
แม่น
โอ้แต่ช้างยังโซ่ขาดอยู่เดะ
เออเนาะหาเอาแบบนั้นท่าน
เออ
คุณดินแฮร์รี่เนาะ เพิ่นก็มาดูด้วย โอ้ แล้วอะไรนี่ หัวหน้า แล้วอะไรนี่ เพิ่นเฮ็ดให้หรือเฮ็ดเองนี่
ขึ้นรถแล้ว
รีบไปนี่ บ่รอพนักงานเลย
ชั่วโมงเดียวไหม ชั่วโมงเดียวไหม
ค่ะ
ชั่วโมงเดียวไหม
ไม่ ไม่ค่ะ
ถอดใจอะ
เปลี่ยนใจได้ไหม
จะถอดจะเปลี่ยนใจ
ไม่น่ากลัวค่ะ
เออ อันนี้
ขอโทษนะคะ ยกมือ
ยก
โอเคครับ
นี่ก็มี
เซฟตี้
เซฟตี้เนาะ อ๋อ มี
อย่างดี
เซฟตี้อย่างดี แล้วก็มีเช็คอีกรอบนึง เช็คสองคน โอ้ ตอนนี้คือสบาย
แต่ว่า
แต่ว่าตอนขึ้นยังบ่รู้ <laughs> อันนี้คือสบาย
แต่ว่าโซ่คือเส้นน้อยนะ
หาว่ะ
เส้นส่ำนิ้วก้อยพอดี
เคยขึ้นเครื่องบินบ่
บ่
มันสิบ่ต่างกับเครื่องบินตั๊วนี่
เนาะ
เนาะ แต่ว่า
ข้างบนน่าจะงาม
ข้างบนน่าจะงามเนาะ เดี๋ยวเฮาลุ้นข้างบนเนาะ ขึ้นแล้ว โอ้
ดูวิว
มันก็ธรรมดานะเนาะ ครับ
สวยมาก โอ้ วิวสวย
ข้างหลังเฮาก็ร้อง ร้อง แต่เราธรรมดาเนาะ
เราไม่กรี๊ด เพราะว่าเราไม่กรี๊ด เราไม่รู้จะกรี๊ดทำไม
ใช่
แต่ว่าสวยดีนะ
สวยดี สวยดี
ถ่ายวิว
โอ้
โห
เดี๋ยวผมจะถ่ายวิวเนาะ
ท่านผู้ชม แต่ไม่กลัวเท่าไหร่ แต่มันเสียว โอ้ ลมเย็นมาก
ใช่ ใช่
โอ้ สวย สวย สวย
อันนี้คือมันหมุนนะครับพี่ๆ อาจจะเห็นวิวหมุนๆ นะครับ แต่ลมมันแรงเนาะ เราติดไมค์ไม่ได้
ลมแรง เขาไม่อนุญาตให้ติดไมค์นะ
ใช่ ใช่
วิวสวยมาก รู้สึก
อันนี้คือเพื่อนๆ
นี่ขนาดหมุนไม่เร็วนะ
ใช่ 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 หมุนไม่เร็ว
ช้าแล้ว
ไม่ โอ้ ลูกพี่เรา
สวย สวย
ลูกพี่เรายกโป้เฉย
วิวสวย วิวสวย
สุดยอดนะครับพี่ๆ เรามาขึ้นกันได้นะครับ
ไม่น่ากลัว
เห็นหมดเนาะ กรุงเทพฯ เห็นหมด
โอ้ แต่ว่าเสียวสักหน่อย มันสูงมาก ด้านหลังก็กรี๊ดกันใหญ่เลย
กรีดกันใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเรานะ
มันเสียวที่ว่ามันสูงไง
มันลมเนาะวันนี้มันลม ก็แป๊บเดียวเนาะแป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียว
อันนี้คือบรรยากาศข้างบนนะครับพี่ๆเนาะ
ประมาณ 2 นาทีเนาะ
ถ้าใจไม่ถึงก็ <laughs> อย่าขึ้นมาเนาะ <laughs> จริงๆนะถ้าใจไม่ถึงนี่แบบเลยเนาะ
ถ่ายข้างล่างดูดิถ่ายข้างล่าง
สวยมากเนาะข้างล่าง
โอ้เขาลงมาแล้ว
อันนี้คือตอนลงนะครับพี่ๆเอเชียทิกสวยมากนะ ปาด <laughs> ข้างหลังอะไรนี่กรีดร้องเลย
ฟองลงข้างล่างนะแม่เสาน่ะ
เสาป่ะโอ้ยเกือบบอกเนาะ
ที่แรก
<laughs> คนข้างล่างเนาะ <laughs> โอ้ยอย่ากลัวเด้
สวยมากสวยมาก
โอ้ยลงมาจังสั่นจะขึ้นไปบ่สั่น
เออ
<laughs> เฮ้ยพี่
สั่นเวลาเรา
ตอนขึ้นนี่ไม่สั่นนะแต่ว่าตอนลงมาตอนนี้สั่น <laughs> ตอนขึ้นนี่ไม่รู้จะยังไงแล้ว
สั่นตอนลง
<laughs>
แต่มันจะเสียวๆตอน
เขียวร้อนมาขึ้นสูงเนาะ
เราขึ้น สูงเรากลัวตรงนั้นแหละ
วันนี้มันลมด้วยเนาะวันนี้มันลมฝนก็ตกไปปล่อยๆเมื่อกี้แล้วเนาะ
เมื่อเครื่องเล่นหยุดกรุณานั่งอยู่กับที่ครับ อย่าปลดเข็มขัดนิรภัยด้วยตนเอง
บอกเลย ชุดหน้าจะขึ้นอีกวันนี้
และอย่าลุกออกจากที่นั่ง
น่าขึ้นได้นะขึ้นได้
ขึ้นได้ขึ้น
โปรดรอเจ้าหน้าที่
แต่ว่า
ได้เนาะ
เข้ามาช่วยเหลืออย่างปลอดภัย
ขึ้นไป
ไม่ดีกว่า
ก่อนออกจาก
บอกให้
ครั้ง
พื้นที่
ดีกว่า
นี้ครั้งเดียวพอ
อย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินของท่านครับ
ครั้งนี้กันเนาะ อันนี้เหมือน
When the ride stops, please remain seated.
ขึ้นไปเรา เหมือนเป็นฮีโร่ เลยสไปเดอร์แมน เลย
Do not release your safety restraints.
เหมือนลอย
ลอยอยู่แบบโอ
Do not leave
้
ลอยอยู่บนอากาศ
your seat. Our attendants will assist you shortly.
แต่ก็ไม่นานแล้ว เนาะประมาณ3 นาทีกว่าๆไม่ถึง4เลย
Before leaving,
แบบโอ้ <laughs> น้ำตาจะไหล <laughs> ขึ้นครั้งแรก
ถ้าออกฟังได้ไหม
นะ <laughs> โอ้เนาะ <laughs> ว่าหนาไว้แล้ว <laughs> ว่าหนาไว้แล้วข้าวหนาบ่เอาเลย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
มาเอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอกัน
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Skyflyers ก่อนเล่นเครื่องเล่นกรุณาฝากของ
<laughs> แทบร้องไห้น้ำตาแตกตาแตน
เป็นไงบ้างความรู้สึกหลังจากขึ้นไปแล้ว
ที่อาจหล่นร่วงเช่นโทรศัพท์กระเป๋าแว่นตา
ขึ้นไปแล้วเนาะ
ประมาณ 4 นาทีแล้วลงมา
ไว้ในล็อกเกอร์อย่างปลอดภัยครับ
ประมาณ4 นาทีเนาะ
Welcome Sky
ความรู้สึกเป็นยังไง
ต
Adventurers.
บ้างครับ
You are now boarding Skyflyers.
อนช่วงมันอยู่ต่ำๆเนาะไอ้ตู่มัน ก็ธรรมดาเนาะ
Before takeoff, please store all loose items, such as phones, bags, glasses, and hats in the locker for your safety.
ความเสียวไม่เท่าไหร่ แต่ว่าพอขึ้นไปสูงๆเนี่ย <laughs> คนข้างหลังเราเนี่ ย ร้องกรี๊ดกากกรี๊ดกาก
แต่ถ้าหมุนเร็วกว่านี้เนี่ยเวียนหัวแน่นอน
ครับ อ๋อเวียนหัวแ
อ่า
แต่วันนี้ก็รู้สึกเวียนหัวอยู่ใช่ไหม
ต่ผมนี่ไม่
ใช่ใช่
แต่ผมนี่ไม่นะจำนี้คือว่าโอเคหมุน ดึกแล้วเขาเพิ่นหมุนไม่เร็วด้วยนะ
ดึกแล้วก็หมุน
ดึกแล้วหมุนไม่เร็ว แต่ว่า
แต่ว่า
วันนี้ดูลมแรงเนาะลมแรงนะวันนี้
ลมแรงข้างบนมันลมแรงอยู่แล้วแหละ
ค่อนข้างที่จะ
ลมแรงข้างบนนี่
สูงวิวสวยนะ
ดูข้างล่างไม่มีแต่ว่าสวยมาก
แต่ว่าเสียว
แต่เราก็ปรับมุมกล้องไม่ทันด้วยเนาะเรายังไ
เราเสียวความสูง
เรายังไม่รู้จัก
ม่รู้วิธีถ่ายด้วยเนาะเป็นครั้งแรกที่ขึ้นไป ถ้าได้กล้อง360องศาเนาะสวย
น่าจะดี
ใช่ใช่อันนั้นจะดี
นี่นะครับเราก็ขึ้นไปแล้วลองไปดูเลย
โอเค
แต่ว่าใครอยากมาเล่นก็มาได้เนาะให้ตูเนาะ
ไม่น่ากลัวแต่ว่าเสียวเพราะว่ามันสูง
ไม่น่ากลัว <laughs> แต่เสียว
ถ้าเกิดว่ามาเล่น
แต่
ก็คือ
นี่ ต้องจองตั๋วออนไลน์
จองตั๋วออนไลน์ง่ายกว่า
จองตั๋วออนไลน์
แล้วก็ มาลงทะเบียน
ใช่ใช่
เรียบร้อยก็เอาใบ
นะครับ
เซอร์ใบทะเบียนตัวเนี้ยมายื่นกับเจ้าหน้าที่ข้างบน
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ได้ขึ้นไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับโอเค
อันนี้กล้องส่วนกล้องเนาะสามารถนำกล้องที่ เป็นของเราเองนี่
บอกว่ามีระบบ
อันนี้
safety
ของเราเองได้ขอให้มีระบบ safety
ใช่
สายรัดข้อมือไว้
ขึ้นมาอีกที
ได้
แต่ว่าเขาคิดค่ากล้องไหม
คงไม่กล้ามาอีกแล้ว
ไม่ได้คิด
ไม่คิดแต่ว่าถ้ามาเช่าตรงนี้
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
เขาคิด
เช่ากล้องเขาเพิ่นคิด 250
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
250 บาทค่าเช่ากล้องตรงนี้
ใช่ <laughs>
โอเค
สุดยอดเนาะอิน
สุดยอด
แนะนำเนาะถ้าใครจะมาขึ้น
ปิดได้ไหม
ที่มาแชร์ความรู้สึก
โอเค
บ่าวกิแหล่งนะครับที่มาแชร์ความรู้สึกให้
ครับ
เพื่อนๆ FC ได้ รับชมเพื่อทีคราวหน้านะว่า FC คนไหนอยากจะมาขึ้นก็ มาขึ้นแล้วก็จองตั๋วล่วงหน้าถ้าจองตั๋วออนไลน์เนาะ
ใช่ จ้ะ บอกเลยเนาะ มันก็สนุกแบบหนึ่งอีกเนาะขึ้นไปแล้วแม่สนุกแบบหนึ่ง
แม่นๆแต่ มันเสียวแต่ว่าความสูงมันเสียวใช่เสียว
<laughs> ความเสียวย้อนมันโล่ง มันโล่งมันโล่ง
แม่นๆ ความกลัวของเราเองอะ
เฮาใช่
ความกลัวเสียว
เฮาขึ้น
กลัวความสูง
เคยขึ้นเครื่องบินก็จริงแต่ว่าเครื่องบินมันสิเป็น ถังไว้อันนั้นนะ <laughs> อันนี้แหละมันอยู่โล่งๆเฮามองเห็นหมด <laughs> แต่มันก็เร็วเนาะแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ลงมาแล้ว
แม่น มันแบบ
ก็ มีกะคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับพี่เนทคนไทยในต่างแดนนะครับที่ สนับสนุนค่าตั๋วขึ้นเล่นนี่นะครับวันนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับการงานเจริญก้าวหน้านะครับ กับบรรยากาศข้างบนนะครับวิวผมก็อาจจะถ่ายให้ ได้ไม่สวยเท่าที่ควรนะครับไม่สวยเท่าไหร่นะครับขึ้นไปก็ตื่นเต้นด้วยนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ กับพี่ๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆอัปเดตสถานที่ ใหม่เนาะอันนี้ก็แลนด์มาร์คใหม่ระดับ
แม่นๆ
จากว่าระดับโลกเลยเนาะ
ระดับโลก
ระดับโลกเลยเนาะเพราะว่าติดท็อป
น่าจะอันดับ 3ของโลก
อันดับ3ของโลกด้วย
และหนึ่งที่หนึ่งในเอเชีย
โอ้ที่1เอเชียสูงที่สุดเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆ FC สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้